ที่เลื่อนนะ
เอาพี่อ้อมไปปล่อยทะเลครับ นะครับ
ดูเรือประแสป่ะที่บอกว่าเจอผี
ที่ไหนนะ ไหนอะไรเจอผี
ถามพี่หนุ่มสิ
เรือประแส
ฮะ
เรือประแส
อ๋อ
เรือหลวงประแส
อยู่ที่ไหน
ที่ว่าอยู่
อยู่ที่ไหนคะ
ที่ใต้ที่เป็นข่าวอะ
แล้วเขาเจอยังไงคะ
ที่ว่าช่างไฟ เขาไปทำระบบไฟข้างใต้แล้วเสร็จแล้วเขาเจอ
ค่ะ
เป็นแบบกองเหล็ก ไปเตะกองเหล็ก
ค่ะ ค่ะ
อืม
เท่านั้นละเจอตาเขียวแล้วก็วิ่งแบบว่าเรามองเนี่ยเราก็วิ่งใส่หน้าเราเลย
โอ้ย
คนทำไฟก็วิ่งออกจากเรือ
ตั้งแต่นั้นนะคะคนทำไฟเป็นไงคะ มีช็อตจากนั้นไหมคะ
ผมร่วง
พี่ชาจะ
อยากรู้ after
อันนี้คืออะไร เนี่ยอันนี้หม้อต้มกาแฟใช่ไหม
อ่าใช่
เช้ามาเราจะมีกันคนละหม้อใช่ไหม
<laughs> อันนี้คือหม้อต้มกาแฟก็คือแบบทหารคนละหม้อ
อันนี้ ทุ่นไง
นู่น
อ๋อ
ทุ่นระเบิด
ทุ่นระเบิด
ก็
อ๋อเราก็นึกว่าหม้อต้มกาแฟ
คือเนี้ยคือทุ่นเห็นที่เราวิ่งผ่านครับ
ค่ะ ค่ะ
กองเรือทุ่น
ค่ะ
อ๋อนี่เหรอ
กองคือกองหน้าก็คือจะมาฝากทุ่นพวกนี้เป็นทุ่นระเบิดที่ว่าเรือเราวิ่งไปแล้วเนี่ยมันจะดัก
อืม ค่ะ
ครับผม
เรือชุดนั้นจะต้องวิ่งก่อน
อ๋อ
โดยที่เรือเขาจะเป็นไม้
อ๋อ
ถ้าเกิดเป็นเหล็กปุ๊บกระทบนี่ปุ๊บจะระเบิด
อืม
ต้องเป็นเรือไม้วิ่งเข้าไป
อ๋อ
ค่ะ
จะไม่ระเบิด
อ๋อ
อืม
ครับผมนึกว่าหม้อต้มกาแฟ เลี้ยงทหารบน
<laughs>
ถ้าไม่ได้มากับทหารเรือจะไม่รู้เลยนะว่า
เรือ
ไม่รู้เลยนะคะ
อันเนี้ย
เออ
อันเนี้ยสมอเรือนะ
ว่าอะไร อ๋อเหรอคะ อันนี้ของจริง
อันนี้สมออยู่ด้านบน
อันนี้ของจริงค่ะ
สมอเรือเนี่ย
มาถ่ายสมอเรือกันพวกเรา
อ๋อไม่ใช่ชุดนักเรียนนะ
ไม่ใช่ตาสมอที่เราใส่กัน
พี่แล้วนี่อะไรครับเนี่ย เขาเรียกว่า
นี่ไง
อ๋อตัววางทุ่นเหรอ
คืออะไรนะคะ
น่าจะใช่เหมือนยิงทุ่นเหมือนกันอันนี้
ยิงทุ่นยิงทุ่น เออ
ดู เพราะว่าสมมติถ้าเกิดเป็นเรือชูชีพมันต้องอยู่ข้างเรือ
ครับผม
ข้างเรือ เป็นแบบยิงออกเหมือนกัน แต่นี่ไม่ใช่
ชิด เปิดสิ
หึ
เปิด
บอกว่าห้ามเปิด
ชิดเป็นคนดื้อ
ไม่ผมเป็นคนเชื่อฟัง
เนี่ย
อืม
มันก็จะไหลลง
ก็จะไหลลงอย่างนี้
ไหลลงไป
อืม
อ๋อ อันนี้ทุ่น
อันนี้เขาถอดอะไรหมดแล้วใช่ไหมคะ
ออกหมดแล้วครับ
เฮ้ย
อันนี้คือตรงที่คนยืนนะเขาก็เข้าไปนั่งตรงนั้น ใช่ไหมใช่ไหม
ครับ
อันนี้ก็น่าจะเป็นทุ่นระเบิดเหมือนกันนะเนี่ย
ขึ้นได้ใช่ไหม คือมัน น่าจะใช่
อืม
อันนี้มันต้องอยู่ได้ อ๋อ
อืม
ก็จะเล็ง อ๋อถ้าสมัยนี้เขาก็ใช้เป็นไอทีหมดเนาะดิจิตอลหมดเนาะ
อ๋ออันนี้เล็ง อันนี้เล็งยิง
อันนี้คือเป็นด้วย manual ยิงด้วย
อ่าครับ
ศึกษาสมัยก่อนนะเนาะ
ไหนเขาส่องตรงไหนพี่อ้อมไปลองส่องหน่อยดิ
เธอไปยืนตรงนู้นสิ
ก็ต้องมีที่นั่งอ่ะชีสมีคนต้องมีคนนั่ง
พี่จะสอบ อืม
อืม
นั่งแล้วบอกพิกัดเหมือนไอ้เนี่ยเหมือน
เออ
sniper อะ
อ๋อ
แสดงว่าดูหนังฝรั่งเยอะ
อ๋อ
จะแม่นมาก ดูมาจากในหนัง
ยังใช้ได้ไหมครับเนี่ย
น่าจะใช้ไม่ได้เขา
ไม่ได้แล้วค่ะ
น่าจะถอดตัวแล้วก็น่าจะ
โอ้ยคิดถึงเรื่อง Water World ไงเนอะ
อืม
เออใช่ไง
ใช่ไหม Water World เนอะอย่างนี้เลย
คือแบบว่าเรือแบบนี้ก็ยังพอใช้ได้อยู่ อืม
อืม
แต่ว่าปลดสลักนิดนึงอะไรอย่างเงี้ย
จ้า
นะ
โอ้ย
ลำโพง
ห้องลำเลียงลูกปืน
ห้องลำเลียง
โอ้ อยากเห็นลูกปืน คงจะใหญ่ โอ้โหนี่ไง
มีอยู่ด้วยเหรอ
<laughs> นี่
มี นี่ไงมี
จำลองอยู่นี่
เห็นไหม
อืม
ชิดบังอยู่
ลำเลียงไปไหนอะ
ห้องลำเลียงลูกปืน ก็ลำเลียงไปใส่โน่นไงครับ ใส่โน่น อันนี้ห้องอะไร
มี ห้องเป๊ปซี่โบราณ
ไหน
อืมโค้กโบราณ
ห้องอ๋อ อ๋อห้องเป๊ปซี่ห้องโค้กโบราณอ๋อ
อันนี้เป็นสมัยยุคสงครามโลกเลยทีเดียว
อ๋อเหรอครับเปล่าเขาเอามาขาย
จ้า
อันนี้ของจริงเปล่าครับเนี่ย
อันนี้คืออะไร
เออ
อันนี้คืออะไรครับ
ขีปนาวุธ
อ่ะน้องตอบดิ
อะไรครับ
เออ
อะไรครับ
อันนี้คืออะไรครับเนี่ย
นี่คือพาราเวครับที่กวาดทุ่นระเบิด
ที่กวาด
เออน้องตอบเลย
อ๋อ
อ๋อ
ที่กวาดทุ่นระเบิด
เรียกว่าอะไรนะอีกทีชื่อเขา
พาราเวนะ
พันละเวง
ฮาโลวีน
ที่กวาดทุ่นระเบิด
อ๋อ
อ๋อ
มันทำงานยังไงคะ
น้องเกิดไม่ทัน
น้องดูเลยเนี่ย
เอา
ตัวเนี้ยสมมุติเราจะไปเนี่ยเจอทุ่นเนี้ยต้องเอาเนี้ย
เอาไปกวาดขึ้นมา
ไปฝาทุ่งก่อน
ไปข้างหน้าก่อน
อืม
ใช่ใช่ก่อนที่เรือไปมิฉะนั้นก็กองเรือทุ่นเนี่ยเขาจะมีเรือไว้ฝาดเหมือนกัน
อืม
แต่เขาจะเป็นเรือไม้ ถ้าเกิดเป็นเรือ
อันนี้คือมันกวาดมันจะติดทุ่นระเบิดไปด้วยใช่ไหมหรือว่าจะให้ระเบิดทุ่น
กวาดให้แหวกทางให้เราอย่างเงี้ย
อ๋อ
ที่ตามต่อ
<laughs> ตกลงเราจะออกรบใช่ไหม
อ๋ออันนี้จะตีคู่กันฝาดเกี่ยวด้วยกัน
อ๋อ
กวาดแล้วก็เกี่ยวกวาดแล้ว
เกี่ยว
อ๋
ก็เกี่ยว
อ
ฝาดข้างหน้าเรือ
ไม่เราจะมาประจำการอยู่แถวนี้แล้วเราจะต้องศึกษา
เราจะประจำการแถวนี้
จะย้ายฐานมาอยู่
เออ
ที่นี่ เราจะเปิดช็อป
น้อง
มั่งมีบนนี้
เปิดทับ อ๋อ
น้องตอบดิน้องเลยน้องตอบ
<laughs>
งง
น้องก็เห็นชุดของ
เห็นชุดของพี่หนุ่มแล้ว
พี่หนุ่มก็ไม่กล้าตอบ
ก็ไม่กล้าตอบแล้วครับ
ถ้าเรามาแบบไม่มีพี่หนุ่มเขาก็จะตอบ
ตอบเลยตอบ
เออ
ถ้าตอบผิดเขาจะโดน <laughs> ไม่ใช่
<laughs>
ห้อง
ห้องครัว
อ๋ออันนี้ห้องครัวของ
แม่บ้านเขาจะชอบ แม่บ้านแม่เรือน
ห้องครับ สมัยก่อนรู้สึกจะเป็นระบบของ
หม้อหุงข้าว
อะไรนะ
นี่หม้อหุงข้าว
อ๋อหม้อหุงข้าว
เอาไปไว้กกอกไหม
ไม่เอา มันจะเป็น ที่แม่ย่านางใช่ไหมที่เขา ไหว้แม่ย่านางใช่ไหม ถึงไม่ให้ข้ามไปฝั่งนั้น ห้ามเข้า
เพราะทุกครั้งเรือ ส่วนมากเขาจะเอา พระประจำเรือไว้
อ่า
อ๋อ
ส่วนมากจริงๆการขึ้นเรือเนี่ย
ค่ะ
ทหารเรือเขาต้องเคารพจริงๆต้องอยู่ท้ายเรือนะ
อ๋อ
เหรอคะ
อืม
คือเรือจะไม่
แล้วทำไมอันนี้
ไม่นะ
อันนี้ห้ามเข้าอาจจะมีกระแสไฟฟ้า
ก็ กลัวจะไปเกาะตรงนั้นตรงเสาเพราะว่าเสานี่จริงๆแล้ว
เออ มันมี
เขาต้องธงขึ้นนะ พูดถึงนะ
อันนั้นธงทหารเรือปะ
ใช่คือ
นะครับ
อืม
ทหารทรงมีช้างเผือก
นะ ธงทหารเรือที่อยู่ติ๊กเกอร์ข้างหลังนี่ธงเขาเรียกธงราชนาวี
ครับผม
แสดง
จะมีช้างสังเกตง่าย ผมว่าติ๊กเกอร์เนี่ยเห็นปุ๊บเขารู้เลยว่าคนนี้เป็นทหารเรือ จะมีช้าง
ค่ะ
ธงราชนาวีเขาเลยเรียกธงราชนาวี ก็คือของทหารเรือทั้งหมดจะขึ้นเสาธงจะเป็นธงนี้แหละธงราชนาวีจะไม่เป็นธงชาติ
โซ่
อืม
จะเป็นธงราชนาวี
อุ้ยลมแรงเหมือนพี่จะปลิว
ใน
ปิ้วได้เหรอพี่
เรือแม่กลองเนี่ยค่ะแล้วยังไม่ได้ใช้เป็นระบบดิจิตอล
ปลิวได้
ผมว่าทอร์นาโดยังเอาพี่ไปไม่ได้เลยนะ
น้ำ ใช้กำลังในการ
เช็ค
หมุนอย่างไร
ส่วนมากจะใช้มอเตอร์อย่างจริงๆแล้วอะสมอเนี่ยเวลาเขาขึ้นสมอ
อ๋อ
จะอยู่
ค่ะ
ไม่พูดถึงว่าพี่เป็นคนที่มี
เริ่ม
รากฐานมั่นคง
ใช่
พี่เป็นคนมั่นคงเนาะ
แต่เวลาขึ้นก็คือใช้มอเตอร์
ครับเออ
ขึ้น
นะทอร์นาโดก็เอาพี่ไป
นะ
ไม่ให
ไม่ได้ <laughs> โอเคครับสำหรับคลิปนี้ฝากไว้เพียงแค่นี้นะครับ
หมายถึงจิตใจมั่นคง
จิตใจมั่นคงครับผม นะครับก็อันนี้เดี๋ยวมาชมเรืออะไรนะเรือหลวงแม่กลองนะ
โซ่ไปล่ามแล้วเอาโซ่เนี้ยไปล่ามไว้ที่กกอกจะได้ไม่
ครับ
นี่ก็เลยต้องใช้ชื่อแม่กลอง
หาย
ครับผม
แม่
อ๋อนี่ครับ
เป็นคนแม่กลองเลย
อ๋อพี่หนุ่มแม่กลองค่ะ
พี่หนุ่มแม่กลองนะครับผม
แต่จริงๆแล้วอยู่สมุทรมาเจอที่สมุทรปราการ
มาเจอกันที่สมุทรปราการนะครับ
เป็นคนแม่กลองเลย
แม่กลอง
โอเคครับสำหรับคลิปนี้ฝากไว้เพียงแค่นี้นะสวัสดีครับ โอ้ยดูหันหลังให้เลยเนาะกล้องเนาะ